แฟนไม่ยอมยกที่ให้ปลูกป่า ปัญหานี้ผมก็เจอครับ ใครที่อยากรู้ใครที่สนใจทำจริง ๆ นะครับ คอมเมนต์บอกทิดวัลด้วย ในกรณีของทิดวัลนะครับ ทิดวัลบอกกับแฟนของทิดวัลว่า ด้วยความสามารถของทิดวัลในตอนนี้ ทิดวัลไม่สามารถที่จะเอาที่สามไร่ที่อยู่บ้านนอกแบบนี้ครับ เอาไปสร้างเงินสามล้านบาทภายในยี่สิบปี ด้วยเงินไม่กี่พัน และลงทุนครั้งเดียว แล้วการเอาที่สามไร่ไปปลูกป่า จะทำให้ได้เงินสามล้านภายในยี่สิบปีได้ยังไง โดยที่ลงทุนเพียงแค่ครั้งเดียว ทิดวัลบอกกับแฟนของทิดวัลแบบนี้ครับว่า ทิดวัลไม่รู้หรอกครับว่าจะได้เงินสามล้านมาหรือเปล่า แต่ทิดวัลการันตีว่าทิดวัลสามารถเอาที่สามไร่ตรงเนี้ยไปปลูกต้นไม้ เอาไว้ให้ลูกๆสร้างบ้านได้สองหลังแน่นอนครับ หลังละเป็นล้านแบบนี้ได้เลยครับ และทิดวัลบอกกับแฟนว่าทิดวัลจะใช้พื้นที่สามไร่ที่ปลูกป่านี้สร้างรายได้ ให้เพียงพอใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ทิดวัลขอเวลาสามปี ถ้าเกิดสามปีนี้ทำไม่ได้ ทิดวัลก็จะล้มเลิก แล้วก็กลับไปทำอาชีพเดิมตามที่แฟนเขาต้องการนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ ว่าเราจะหารายได้มาได้ยังไง เราจะปลูกต้นไม้อะไรบ้าง เราจะต้องปลูกระยะห่างเท่าไหร่ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ใครที่อยากรู้ใครที่สนใจทำจริง ๆ นะครับ คอมเมนต์บอกทิดวัลด้วย ทิดวัลจะได้ทำคลิปต่อไปออกมาให้นะครับ ไปพบกันใหม่ครับ ทิดวัลทันเกษตร สวัสดีครับ